สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Zozer ในเกม Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยทางทีมงานมิโฮโยได้มีการปล่อยข้อมูลของ Patch หนึ่งจุดหนึ่ง ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า Patch หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมีอะไรมาใหม่บ้าง ระบบแรกที่เพิ่มเข้ามาเลยเนี่ยก็คือระบบชื่อเสียงประจำเมืองนะครับ เอ่อ เงื่อนไขในการปลดล็อกระบบชื่อเสียงเนี่ยก็คือต้องมี rank ผจญภัยถึง ยี่สิบห้า ก่อน อันที่สองเนี่ยก็คือว่าจะต้องผ่าน quest บางอย่างของเมืองเมืองนั้นไปก่อนนะครับ ของมอนสตาร์เนี่ยจะเป็น quest คนแปลกหน้าผู้มากับสายลม ส่วนรียูเนี่ยก็คือจะเป็น quest ชื่อลาก่อนเทพโบราณ ซึ่งเมื่อเราครบเงื่อนไขสองอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถไปคุยกับ เอ็น พี ซี ประจำเมืองนั้น เพื่อปลดล็อกตัวระบบชื่อเสียงได้เลยนะครับ ทีนี้การเพิ่มชื่อเสียงเนี่ยทำได้สี่วิธีด้วยกัน อันแรกเนี่ยก็คือเป็น quest ประจำเมือง ก็คือจะมี quest ต่างๆขึ้นมาให้เราไปทำนู่นทำนี่นะครับ ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาแล้วก็ไปอัพเลเวลอีกทีหนึ่ง การออกสำรวจโลกกว้างก็ตั้งแต่การเปิดหีบสมบัติ การเก็บ Oculus การปลดล็อกจุด teleport ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะได้ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี ด้วย การปราบปรามเป้าหมายก็คือการไปฆ่า monster นะครับ ในแต่ละอาทิตย์เนี่ย จะมี quest สาม quest ให้เรามาฆ่า monster สามตัวนะครับ เมื่อฆ่าแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นคำของชาวบ้านก็เดาว่าน่าจะชาวบ้านน่าจะให้ไปเก็บผลไม้ทำนู่นทำนี่นะครับ ซึ่งทำแล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มาไปอัพเลเวลกันต่อไป ทีนี้ถามว่ารางวัลมีอะไรบ้างนะครับ ก็รางวัลเนี่ยมีตั้งแต่คู่มือในการทำอาหาร คู่มือในการทำอุปกรณ์ต่างๆ ที่เพิ่มเข้ามาใน Patch หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ของการได้ส่วนลดจากการซื้อของในเมืองเมืองนั้น แล้วก็อาจจะมีระบบช่วยเหลือในการหาแร่หาหินในเมืองเมืองนั้นด้วยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่าที่เลเวลสุดท้ายของแต่ละเมืองเนี่ยเราจะได้ปีกไปด้วยนะครับ อ่า นี่เจ๋งมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าคู่มือที่เราได้มาจากระบบชื่อเสียงเนี่ยมันจะ craft อะไรได้บ้าง อย่างแรกที่ craft ได้เรียกสั้นๆว่า Resonance Stone ละกันนะครับ เป็นหินที่เอาไว้หาพวก Oculus ในเมืองต่างๆ ถ้าใครไม่รู้จัก Oculus เนี่ย Oculus ก็คือพวกหินลมหินดินที่เราเก็บแล้วเอาไปอัพเลเวลของเสาในแต่ละเมืองนะครับ ซึ่งแบบแปลนอันนี้เราจะได้มาตอนเลเวลสองที่มอนสตาร์แล้วก็เลเวลสองที่รียุย เมื่อเรากดใช้ อ่า อันนี้กดใช้แล้ว มันก็จะขึ้นเป็นวงสีฟ้าให้ในแผนที่ว่า Oculus เนี่ยอยู่ในรัศมีไหน เสร็จแล้วเราเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปหาเอาเองว่าเออมันอยู่แถวๆนั้นเนี่ยคือตรงไหน ทีนี้ถัดมามาดูไอเทมที่สองนะครับ ไอเทมที่สองเนี่ยเป็น Wind Catcher ถ้าเรียกง่ายๆเนี่ยก็เหมือนสกิล E ของเวนตินะครับที่มันจะเป็นลมที่ทำให้ตัวเราลอยขึ้นได้แบบนี้ Wind Catcher เนี่ยวิธีใช้งานก็คือว่ามันจะมีภูตลมอยู่ตามแผนที่ที่พอเราเก็บครบสามตัวแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็นกระแสลมขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเราก็เอาไอ้เครื่องนี้เนี่ยไปเก็บภูตลมพวกนั้นมาซึ่งเก็บได้มากที่สุดห้าตัวพอเรากดใช้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสลมโผล่ขึ้นมาเราก็สามารถบินขึ้นมาได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากๆกับการที่ใช้ในการเก็บของและ exploration ต่างๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีเวนติก็สามารถสร้างกระแสลมได้เอง ไอเทมถัดมานะครับก็คือ Condensed Resin หรือถ้าพูดได้ง่ายเนี่ยก็คือเป็นเรซินชนิดพิเศษซึ่งเกิดจากการเอาเรซินธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับสี่สิบอันมาแปลงเป็นเรซินชนิดพิเศษยี่สิบอัน เรซินชนิดพิเศษนี้เนี่ยสามารถเอาไปกดรับรางวัลจากเลไลนะครับหรือว่าก้อนเมฆกลมๆสีเหลืองสีฟ้าในแผนที่นะครับหรือว่า dungeon ต่างๆที่มีต้นไม้อยู่ตอนจบ dungeon นะครับเมื่อเราไปกดรับรางวัลด้วย Condensed Resin เนี่ยเราจะได้รางวัลสองชุดด้วยกัน เป็นไอเทมที่มีประโยชน์มากๆนะครับเนื่องจากเราสามารถเก็บเรซินจากวันที่เราไม่ได้ใช้นะครับสมมุติว่าไอเทมที่เราต้องฟาร์มเนี่ยเป็นไอเทมของวันอังคารเราก็สามารถเก็บเรซินจากวันจันทร์เนี่ยมาฟาร์มในวันอังคารได้ไม่ต้องเสียเรซินวันจันทร์ไปฟรีๆประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการประหยัดเวลาเพราะแทนที่เราต้องลง dungeon เดิมซ้ำหลายๆรอบเนี่ยเราก็ลงรอบเดียวแล้วก็กดรับรางวัลมาสองทีเลย Condensed Resin เนี่ยจะมีได้มากที่สุดสามอันเท่านั้นเองดังนั้นต้องคำนวณกันดีๆว่าเราจะใช้เมื่อไหร่ยังไง ไอเทมที่สี่เนี่ยก็คือ เอ็น อาร์ อี นะครับถ้าเราเรียกกันง่ายๆเนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าที่เราสามารถเอาอาหารไปใส่ได้นะครับซึ่งอาหารที่เราไปใส่กระเป๋านี้เนี่ยมันจะเป็นอาหารที่เราสามารถกดใช้ได้เลยในระหว่างที่เราเล่นเกมนะครับเราไม่ต้องกดหยุดเกมเปิดกระเป๋ามาเลือกอาหารแล้วกดกินนะครับอย่างในตัวอย่างที่เขาให้ดูเนี่ยก็คือเราวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเรากด Z ปุ๊บเนี่ยเราก็จะกินอาหารอันนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าตายเนี่ยมันก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารชุบชีวิตขึ้นมาเราก็กด Z แล้วก็จะชุบได้เลย มีประโยชน์มากๆเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยก็รอคอยอันนี้มานาน อันถัดมานะครับอันที่ห้าเนี่ย Adepti Seeker Stove เรียกง่ายๆก็คือเตาทำอาหารเคลื่อนที่นะครับหลายคนอาจจะมีปัญหาว่าอยากทำอาหารแต่ไม่รู้ว่าเตาอยู่ที่ไหนนะครับระบบอันนี้ก็ทำให้เราสามารถเรียกเตาขึ้นมาแล้วก็กดทำอาหารได้ที่ไหนก็ได้นะครับอย่างในคลิปนี้ก็อยู่บนยอดเขาแล้วก็เรียกออกมาทำอาหารได้เลยก็ไม่ได้มีประโยชน์มากแต่ดีกว่าไม่มีนะครับ อันที่หกจะเป็น portable waypoint หรือว่าจุดวาร์ปเคลื่อนที่จุดวาร์ปส่วนตัวนะครับ ก็คือเมื่อเรา craft item ที่เป็นจุดวาร์ปมาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาจุดวาร์ปอันนี้ไปวางตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็จะสามารถกดวาร์ปไปตรงนั้นได้เลย จุดวาร์ปเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ทั้งหมด เจ็ด วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เรามีได้แค่หนึ่งจุดภายในช่วงเวลาเดียวนะครับ ถ้าเราวางอันใหม่เนี่ยอันเก่าก็จะหายไป อ่า นี่เขียนเอาไว้แล้วว่าถ้าเราใช้อันใหม่อันเก่าก็จะหายไป อันถัดมาอันที่เจ็ดแล้วเยอะมากๆเลยไอเทมของ patch นี้นะครับ ไอเทมที่เจ็ดเนี่ยเป็นไอเทมที่ช่วยในการหากล่องสมบัติของแต่ละเมืองนะครับ ของมอนซาร์กับลียุยก็จะเป็นคนละไอเทมกันนะครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ยก็จะเป็นตามรูปนี้ก็คือมันจะเป็น ไอ ไอ อะไรสักอย่าง แล้วก็มันก็จะชี้ทางเราไปว่าเนี่ยกล่องสมบัติอยู่ทางนี้นะครับ ถ้าตอนเรากดแล้วเนี่ยแถวๆนั้นไม่มีกล่องสมบัติเนี่ยก็จะมี cooldown ห้าวิ แต่ว่าถ้าเกิดมีกล่องสมบัติเนี่ยมันก็จะชี้ทางมาแล้วก็ cooldown จะเป็นสามสิบวิ จบแล้วนะครับมีทั้งหมดเจ็ดอันด้วยกัน ทีนี้ฟังก์ชันถัดมาก็คือฟังก์ชันของเมืองนะครับ ระบบแรกที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบของการสำรวจแร่ เข้าใจว่าคือที่เราจะปลดล็อกได้ตอนเลเวลสองนะครับ ค่าชื่อเสียงถึงเลเวลสองเนี่ย เข้าใจว่าพอเราไปคุยกับช่างตีเหล็กในเมืองแล้วเนี่ย มันก็จะโชว์เป็นไอคอนมาให้ในแผนที่นะครับว่าแร่นั้นอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันจะแยกตามแร่ที่เราต้องการเลยหรือเปล่า อย่างเช่นเราอยากได้หินสีเทาหรืออยากได้แร่คริสตัลสีฟ้าไม่รู้มันแยกให้ไหมหรือว่ามันขึ้นโชว์หมดเลย ถัดมาก็คือส่วนลดของร้านค้าก็คือเมื่อเราถึงเลเวลสี่เนี่ยเราก็จะได้ส่วนลดเมื่อเราซื้อของในร้านค้า แล้วก็รางวัลอีกอย่างหนึ่งที่ได้ก็คือ background ของนามบัตรนะครับ อันนี้ก็สวยดีแต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ จะเอาไว้อวดเพื่อนเท่านั้นเอง อันถัดมาก็คืออาหารนะครับ เราจะได้คู่มือทำอาหารมาที่ค่าชื่อเสียงเลเวลหนึ่ง เลเวลสี่ แล้วก็เลเวลเจ็ดของแต่ละเมืองนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากินแล้วได้อะไรเหมือนกัน เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็รอดูกันต่อไป อันสุดท้ายก็คือปีกนะครับ รูปแรกเนี่ยเป็นปีกของมอนสตาร์ก็จะเป็นปีกสีฟ้าเป็นปีกของธาตุลม อันถัดมาเนี่ยเป็นปีกสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเป็นปีกธาตุดินของเมืองลียุยนะครับ ก็จะได้ตอนเลเวลแปด ระบบถัดมาก็คือระบบความคืบหน้าการสำรวจนะครับ ซึ่งคือเรากดเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วเราก็ซูมออกมานะครับ มันจะโชว์เป็นเลขเปอร์เซ็นต์ให้เลยว่าที่ส่วนนั้นของแผนที่เนี่ยเราสำรวจไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ในตัวอย่างนี้คือฝั่งนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สำรวจอะไรเลย ยังไม่ได้ปลดล็อกจุดวาร์ปอะไรเลย ก็คือขึ้นเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเราทำไปบ้างแล้วนะครับ ก็จะขึ้น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์ระดับหนึ่งเราจะได้รู้ว่าตรงโซนไหนที่เราหายไปนะครับ ก็จะได้เดินได้ถูกโซน อันถัดมาก็คือเป็นระบบสารานุกรมหรือว่าคู่มือนะครับ มันก็จะรวบรวม อะไรต่างๆไว้เต็มไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปไล่กันดู อันแรกเนี่ยก็เป็นคู่มือของอุปกรณ์นะครับ ก็เข้าใจว่าเราจะสามารถกดดูของในกระเป๋าเราได้นะครับ แบ่งเป็นหมวดหมู่ แบ่งเป็นเซต แบ่งเป็นอะไรให้เรียบร้อยเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของวัตถุดิบนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งเป็นสี่ช่องด้วยกันเนาะ ก็ตั้งแต่ช่องวัตถุดิบ ช่องอาหาร ของจากบอสหรือเปล่านะอันนี้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือพวกไอเทมต่างๆ อันสุดท้ายเนี่ยเขาเขียนว่าภูมิศาสตร์แต่เหมือน photo album แล้วกันนะครับ เหมือนอัลบั้มเก็บรูปนะครับ ก็คือระบบใหม่เนี่ยมันจะมีจุดสีม่วงๆพวกนี้ ซึ่งเมื่อเราไปกดแล้วเนี่ยมันจะเข้าใจว่ามันจะคล้ายๆกับการถ่ายรูปเก็บเอาไว้ในอัลบั้มนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ achievement หรือ exploration ที่เราต้องทำกัน ถัดมาก็คือหนังสือนะครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยในปกติเปิดกระเป๋าไปเนี่ยจะมีหนังสือเต็มไปหมดเลยนะครับจะงงไปหมดว่าเล่มไหนคืออะไร ก็ระบบใหม่เนี่ยมันแยกหนังสือมาไว้ในช่องต่างหากให้เราแล้วให้ดูได้ง่ายขึ้นมากนะครับ ก็เรียงให้เรียบร้อยสวยงามเลย แล้วก็ยังมีคู่มือแนะนำการเล่นให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องธาตุเรื่องศัตรูเรื่องระบบอะไรต่างๆนะครับ ก็ถ้าใครลืมอะไรหรือไม่แน่ใจเนี่ยก็กลับเข้ามาเปิดในนี้ได้ ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรนะครับ ถัดมาก็คือระบบคู่มือตัวละครนะครับ ก็เข้าใจว่ามันจะโชว์ตัวละครต่างๆที่เรามีและก็ไม่มีนะครับ จะโชว์ด้วยว่าตัวไหนได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เอาจริงๆแล้ว ถ้าดูในตัวอย่างนี้เนี่ยมันก็จะสามารถกดดูได้ว่าเรามีตัวใช้ธนูธาตุน้ำแข็งตัวไหนบ้างนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์นิดหน่อยในการหาตัวละครมาเข้าทีมนะครับในการ set up ทีม ครบแล้วนะครับสำหรับข้อมูล Patch หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ทางทีมงานปล่อยออกมาในตอนนี้ เสียดายว่าทางทีมงานเนี่ยไม่มีการพูดถึงตัวละครใหม่อย่างชายหรือเรโอน่ารวมไปถึงตู้กาชาอาวุธที่กำลังจะมาใหม่ ไว้มีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรีบมาทำคลิปให้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าครบพัน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกเพชรให้ห้ารางวัลสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีครับ